สวัสดีครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับก็ยังไม่จบในส่วนของตัว widget นะ <laughs> เพราะว่ามันมีใส่ได้หลากหลายนะครับ แล้วก็เอาไปใช้ประโยชน์ได้หลากหลายเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ widget อีกส่วนหนึ่งที่สำคัญสำหรับเว็บข่าวของเราเลยนะครับ ก็คือจะเป็นในส่วนของตัวเนื้อหานะครับ ในส่วนของตัวข้างบนเนื้อหานะอ่ะเดี๋ยวผมคลิกเข้าไปดูอันนี้นะ ข่าวที่สองของเรานะครับ แบบนี้เนาะก็ปกติแล้วนะครับ ในส่วนของตัวแบนเนอร์นะครับ ก็จะมีในส่วนของตัวข้างบนกับข้างล่างนะครับเนี่ยข้างบนกับข้างล่างเนาะ จะมีวิธีการใส่ยังไงนะครับ ก็มาดูตรงนี้ได้เลยนะครับ อย่างแรกนะครับไปที่ dashboard นะครับ แล้วก็ไปที่รูปลักษณ์นะครับ แล้วก็เลือกที่ widget นะครับ แบบนี้เนาะ จากนั้นนะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวโพสต์หนึ่งนะครับกับโพสต์สองนะที่จะเอามาใส่ในส่วนของตัวแบนเนอร์นะครับ ซึ่งปกติแล้วแบนเนอร์ที่เราเอามาใช้นะครับ ก็ส่วนใหญ่จะเป็นรูปภาพนะครับ แบบนี้เนาะ ก็คลิกใส่ไปเลยนะครับ ใส่ไปที่โพสต์หนึ่งนะครับโพสต์หนึ่ง advertise เอ่อ advertisement นะครับแบบนี้นะ แล้วก็เพิ่ม widget ไปนะครับ ทั้งนี้เนี่ยสามารถใส่ได้เยอะไม่จำกัดเลยนะครับ แต่ว่าบางทีลูกค้าเราก็อาจจะแบบโอ้มันเยอะเกินไปนะครับ นอกจากนี้เนี่ยก็อาจจะแทรกในส่วนของตัวเนื้อหาก็ได้นะครับ อันนี้แล้วแต่เราจะใส่เนาะ ผมก็กดทำการเพิ่มรูปภาพเข้าไปเลยนะครับสำหรับรูปภาพนะครับ ผมเลือกเป็นอันนี้นะครับ ขนาด เจ็ดร้อยยี่สิบแปดคูณเก้าสิบ พิกเซลนะครับ อันนี้คืออันที่ทำไว้อยู่แล้วเนาะ เดี๋ยวเราจะมาดูเรามาวัดกันอีกทีนึงนะครับ ว่าขนาดที่พอเหมาะเนี่ยมันจะเป็นขนาดไหนเนาะ อันนี้ก็กดเพิ่มไปยัง widget เลยนะครับ อันนี้พอเอามาใส่แล้วนะครับ ให้เราคลิกที่แก้ไขรูปภาพนะครับ แบบนี้เนาะ แล้วก็เลือกขนาดตรงนี้นะครับ เป็นเต็มขนาดเลยนะครับ เป็นเต็มขนาดเลยนะ แล้วก็ลิงก์ไปที่ไหนนะครับ เราก็กำหนด ยู อาร์ แอล ได้นะครับ เป็น ยู อาร์ แอล ปรับแต่งนะครับ ตรงนี้เราสามารถใส่ ยู อาร์ แอล ได้นะครับอ่าเช่น สมมุติว่าตรงนี้ผมบอกว่าไปที่ โอ เค ดี เหมือนเดิมนะครับ โอ เค ดี อี อี อุ้ย E เกินนะครับ <laughs> .com นะครับ แบบนี้นะ โอ เค ดี ดอท คอม นะครับ จากนั้นผมบอกว่าเวลาที่สมมติว่าลูกค้านะครับ หรือว่าคนที่เข้ามาดูเว็บเรานะ เข้ามาดูแล้วนะครับ ให้เปิดลิงก์ในแท็บใหม่นะครับ ก็ให้กดตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็กดอัปเดตไปนะครับ แบบนี้นะ กดบันทึกนะครับ แล้วก็กดสำเร็จไปนะครับ นี่เขาก็จะปิดไปเนาะ ก็มาดูที่หน้าเว็บเราอีกทีนึงนะครับ ลอง refresh ดูเนาะตรงนี้ เขาก็จะมีแบนเนอร์ขึ้นมาแล้วเห็นไหมครับ ตรงนี้เนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับ ที่เราสามารถขายในส่วนของตัวแบนเนอร์ให้กับผู้สนับสนุนได้นะครับ คือตรงนี้เนี่ยจะเข้าไปอยู่ในทุกข่าวเลยนะครับ ที่ลูกค้าเข้ามาดูนะ หรือว่าทุกข่าวที่คนเข้ามาดูเว็บ เข้ามาดูข่าวนะครับ หรือเข้ามาอ่านข่าวนะครับ ก็จะเข้ามาตรงนี้หมดเลยเนาะ แล้วพอเวลาที่เราคลิกไปนะครับ เขาก็จะไปเปิดแท็บใหม่นะครับ เป็น โอ เค ดี อยู่นะ แบบนี้นะครับ ทั้งนี้เนี่ยก็ที่ให้เปิดเป็นแท็บใหม่นะครับ ก็คือเพราะว่า หน้าเดิมจะได้ยังอยู่นะครับ อ่าแบบนี้เนาะอันนี้ก็คือในส่วนของตัวโพสต์หนึ่งนะครับ โอเค ต่อไปนะครับก็จะมาดูในส่วนของตัวโพสต์สองกันนะครับ ตรงนี้นะก็คือจะเป็นในส่วนข้างล่างนะครับของตัวเนื้อหานะ ผมทำการย้ายมาเลยนะครับ จะได้ไม่ต้องสร้างใหม่เนาะเพราะว่าตอนสร้างใหม่เนี่ยน่าจะเข้าใจกันอยู่แล้วเนาะแล้วก็ไปเปิดดูที่ข่าวนะครับ แล้วก็ลอง refresh ดูนะแบบนี้ อ่าเรียบร้อยแล้ว ลองมาดูข้างล่างนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวแบนเนอร์อีกอันนึงนะครับ ที่ในส่วนของตัวโพสต์สองที่เราสามารถใส่ได้นะครับ ซึ่งตรงนี้ ใส่ได้ไม่จำกัดเลยนะครับ ใส่ได้ไม่จำกัดเลยเนาะแล้วแต่เราเลยนะครับเนี่ยแบบนี้นะครับ โอเคสำหรับวิดีโอนี้นะครับ ในส่วนของตัวป้ายโฆษณานะครับ เราก็สามารถใส่ไปในส่วนของตัวโพสต์ได้นะครับ เรียกว่าปรับทีเดียวนะครับ ใส่ได้หมดทุกที่เลยนะครับ โอเคสำหรับวิดีโอนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าใครดูผ่าน YouTube ก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ